เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus และ week นี้นะคะก็ขอเสนอตอนชื่อว่า Positive Inflation Surprise Create Crossroads for the Financial Market ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาต recap performance ของตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ เริ่มต้นกันที่ฝั่ง US นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็กลับมาปรับตัวลดลงทุกตลาด นำโดย NASDAQ นะคะที่ลงไปลบ 1.6% S&P 500 ที่ลบไป 0.7% โดยการปรับตัวลงของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เกิดมาจากประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกที่เติบโตเกินกว่าคาด โดยปรับตัวขึ้นถึง 1.3% month on month ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มกลับมากังวลถึงการขึ้นดอกเบี้ยของ fed อีกครั้ง ในขณะที่คณะกรรมการ fed ส่วนใหญ่นะคะ ก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่า ดอกเบี้ยน่าจะอยู่ในระดับสูงต่อไป สำหรับฝั่งยุโรปนะคะ ตลาดหุ้นยุโรปยูโรซ็อก600เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย 0.3%โดย week ที่แล้วเนี่ย bond yield ของฝั่งยุโรปนะคะก็เกือบทำจุดสูงสุด หลังจากที่คุณลากาประธาน ECB เนี่ยได้ออกมาบอกว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกเพื่อสู้กับเงินเฟ้อ ในขณะที่ฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการประกาศใช้นโยบายการคลังแบบเข้มงวด ผ่านการขึ้นภาษีและลดการใช้จ่าย ทำให้bond yield 10 ปีของฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ข้ามมาที่ฝั่งเอเชีย ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยก็ปิดปรับตัวลดลง โดยนิเคอิ225 นะคะก็ลงไปลบ 1.3% week on week TOPIX เนี่ยก็ลงไปลบ 0.5% week on week โดย Core Inflation ญี่ปุ่นนะคะก็ปรับตัวสูงสุดในรอบ 40 ปี โดยสูงถึง 3.6% year on year เกินเงินเฟ้อเป้าหมายที่ควรอยู่ที่ 2%กดดันให้ BOJ เนี่ยยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไป ทำให้รัฐบาลเนี่ยได้กลับมาชั่งน้ำหนักระหว่างการเอา inflation ลง หรือความพยายามในพยุง growth ของประเทศต่อไป หลังจากที่ GDP growth ของ Q3 เนี่ยออกมาหดตัวลบ 0.3%จากไตรมาสก่อน ในขณะที่ฝั่งจีนนะคะ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยค่อนข้างสดใสค่ะ โดยเฉพาะฮั่งเส็งนะคะที่บวกไป 3.8%ส่วน Mainland China เนี่ยก็อย่าง CSI 300 เนี่ยก็บวกไป 0.3%โดยถึงแม้ตัวเลขทางเศรษฐกิจของจีนจะออกมาไม่ค่อยดีนัก แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลนะคะได้มีการผ่อนคลายนโยบาย Zero COVID บวกกับมีมาตรการที่ช่วยพยุงภาคอสังหา ทำให้ส่งผลบวกต่อ sentiment ของตลาดหุ้นจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับตลาดหุ้นอาเซียนนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบหมด ยกเว้นไทยและอินโดที่ปิดในแดนลบ โดยตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ปิดตัวลดลงลบ 1.2% week on week ตลาดหุ้นที่ปรับตัวลดลงนะคะ ก็เกิดจากแรงขายหุ้นขนาดใหญ่ที่งบออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้นะคะ โดยเกิดจากแรงเทขายจากนักลงทุนต่างชาติค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่สอดคล้องกันกับตลาดหุ้นอาเซียนนะคะ โดยแรงขายส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มการแพทย์ พลังงานและขนส่ง ส่วนหุ้นที่ปรับตัวขึ้นเด่นเนี่ยได้แก่กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และค้าปลีก สำหรับตลาด Fixed Income นะคะ week ที่แล้วเนี่ย US Treasury ก็เกิด Inverted Yield Curve ขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ โดย bond yield 2 ปีของสหรัฐเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นถึง 4.53% หลังจากที่คุณเจมส์บาลาร์ดเนี่ยประธาน fed สาขาเซนต์หลุยส์เนี่ยได้ออกมาบอกว่า Terminal Rate เนี่ยน่าจะสูงถึง 5-7% เพื่อให้เงินเฟ้อเนี่ยลงมาในกรอบเป้าหมาย ในขณะที่bond yield 10 ปีนะคะก็ทรงตัวอยู่ที่ 3.83% เข้ามาดูที่ performance ราย sector นะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย value stock เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น นำโดย consumer staple utility และ healthcare ค่ะ ส่วน growth stock อย่างเทคโนโลยี telecom consumer discretionary เนี่ยก็ปรับตัวลดลงค่ะ โดย energy นะคะก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรง เนื่องมาจาก inventory ของน้ำมันและก๊าซฝั่งยุโรปเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นเกือบถึงจุด peak อีกครั้งนะคะ หมายความว่า supply เยอะเนี่ยก็เป็นการกดดันราคาของพลังงานค่ะ ข้ามมาที่ตลาดโภคภัณฑ์นะคะ แล้วก็ค่าเงิน โดยราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงค่ะ WTI นะคะก็ปิดลบไป 10%ส่วน Brent เนี่ยก็ปิดลบไป 8.7% ตลาดเนี่ยมีความกังวลว่าจีนเนี่ยจะมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของ covid-19 หลังจากที่มีการพบการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการกดดันต่ออุปสงค์ในการใช้น้ำมันค่ะ สำหรับทองคำนะคะก็ปรับตัวลดลงไป 0.8% นะคะ จากค่าเงินดอลลาร์เนี่ยที่เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยค่ะ โดยบิตคอยน์นะคะก็ปรับตัวลงเช่นกันค่ะ โดยลงไป 0.7%ส่วนค่าเงินนะคะ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็เริ่มกลับมาแข็งค่าค่ะ โดย Dollar Index นะคะก็เพิ่มขึ้น 1.1%ส่วนค่าเงินเยนเนี่ยก็ค่อนข้างทรงตัวอยู่ที่ 140 เยนค่ะสำหรับประเด็นสำคัญที่เราอยากหยิบยกมา discuss นะคะ ก็เรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจค่ะที่มีการทยอยประกาศออกมานะคะ ก็จะเห็นว่าทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความสับสนเล็กน้อยค่ะ จากเงินเฟ้อนะคะ ก็เริ่มชะลอตัวลง รวมถึงล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อของภาคการผลิตเนี่ยก็ชะลอตัวลงเช่นกันนะคะ แต่ว่าตัวเลขยอดค้าปลีกเนี่ยดีกว่าคาดค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็มากันเลยค่ะ โดยหลังจากที่มีการประกาศเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐนะคะ ก็ออกมาชะลอตัวลงกว่าที่คาดเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นโลกนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ก่อนนะคะ ว่าในช่วง week ที่แล้วก็มีเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนตุลาคมเนี่ยออกมาถึง 0.2% แต่ว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการไว้ขยายตัวอยู่ที่ 0.4% นะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อของทั้งฝั่งผู้บริโภคและผู้ผลิตเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้น ที่จะทำให้ fed เนี่ยก็อาจจะมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยลงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีเลขทางเศรษฐกิจอีก 2 ตัวค่ะที่ประกาศออกมานะคะ ซึ่งอาจจะกดดันให้ fed เนี่ยต้องหันมาพิจารณาที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งค่ะ ได้แก่ตัวเลขแรกนะคะก็คือยอด Retail Sales ค่ะ หรือว่ายอดค้าปลีกของสหรัฐตุลาคมนะคะ ที่ออกมาสูงสุดในรอบ 40 ปี เป็นการบ่งชี้ว่าประชาชนนะคะก็ยังคงมีรายได้ในการจับจ่ายใช้สอยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีมุมมองเชิงลบต่อเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในอนาคตนะคะสำหรับตัวเลขที่ประกาศมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ US Industrial Production หรือว่าดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะที่ตัวลดลงค่ะ โดยถูก weigh down นะคะจาก Energy แล้วก็ Material เนี่ยที่ชะลอตัวลง หลังจากที่ภาคการผลิตของฝั่งสหรัฐนะคะ ก็ปรับตัวลงต่ำสุดตั้งแต่ปี 2020 ค่ะ เป็นการกดดันให้ supply ในตลาดนะคะ ลดลง เลยผลให้เงินเฟ้อกลับมาเร่งตัวขึ้นได้ค่ะสำหรับมุมมองของทาง Asset Plus นะคะ ก็เลยมองว่าจากเงินเฟ้อของ ผู้ผลิตนะคะที่และผู้บริโภคที่ลดลงเนี่ยทำให้เราเนี่ยเห็นข่าวดีก็คือ อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ stagflation เนี่ยก็ลดลงไปนะคะ โดยถ้าเงินเฟ้อเนี่ยไม่คงที่อยู่ที่ระดับสูงนานเนี่ยอัตราดอกเบี้ย terminal rate เนี่ยก็อาจจะลดลง และการชะลอตัวลงเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยก็จะน่าจะรุนแรงน้อยลงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีอยู่ 2 ประเด็นหลักที่เราควรต้องระมัดระวังนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเงินเฟ้อเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเพียงข้อมูลส่วนเดียวค่ะ โดยจะเห็นว่ายอดค้าในเดือนตุลาคมเนี่ยกลับโตกว่าคาด จึงสร้างความสับสนให้กับตลาดนะคะ แล้วก็ข้อ2เนี่ยก็เรายังคงเชื่อว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเนี่ยจะยังคงอยู่ในระดับสูง เนื่องจาก leading indicator และก็ lagging indicator ที่สำคัญเนี่ยยังมีการบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานเนี่ยมีความตึงตัว แล้วก็การใช้จ่ายของภาคครัวเรือนในสหรัฐเนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนจากเงินออมส่วนเกิน และรายได้ของแรงงานที่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็ยังคงมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะผ่านจุดพีคไปแล้วนะคะ แล้วก็ fed เนี่ยก็น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีก 50 บิปในเดือนธันวาคมค่ะ แต่เราอาจจะยังมองไม่เห็นว่า fed เนี่ยจะมีการหยุดการขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะ แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเพียง 25 บิปตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยของ fed เนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่จะทยอยออกมาเป็นหลักค่ะ สำหรับอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เราเนี่ยอยากจะหยิบยกมาพูดให้ฟังค่ะ ก็จะเห็นว่าในช่วงวีคที่แล้วนะคะ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างกลับมาสดใสอีกครั้งนะคะ ก็ได้รับสัญญาณเชิงบวกจากมาตรการต่างๆนะคะ ที่ทางการจีนเนี่ยก็ทยอยออกมาผ่อนคลายค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอ recap ถึงภาพรวม Econ ของจีนกันก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าจากกราฟซ้ายเนี่ย GDP ไตรมาสที่ 3 นะคะ ก็ขยายตัวไป 3.9% ดีกว่าคาดค่ะ โดยถึงแม้ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะในเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงและต่ำกว่าคาดก็จริงเนี่ยจากจำนวนผู้ติดเชื้อที่เร่งตัวขึ้นในเดือนตุลาคมเนี่ยทำให้ยังมีการใช้มาตรการควบคุมในบางส่วนนะคะ เลยเป็นแรงกดดันให้ทางการจีนเนี่ยอาจจะต้องมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เพื่อฟื้นฟู growth ของเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็เป็นในเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายเกี่ยวกับ Zero COVID ค่ะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ โดยอย่างแรกนะคะก็จีนเนี่ยก็ได้มีการเดินหน้าผ่อนคลายมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการผ่อนคลายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามานะคะ อย่างจากเดิมเนี่ยก็อาจจะให้การันไทน์นะคะ 10 วัน แต่ว่าก็จะลดลงเหลือเพียง 8 วันนะคะสำหรับในแง่ของการตรวจ PCR ก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยก็จากเดิมในเดือนมิถุนายนเนี่ยต้องมีผลตรวจเป็นลบถึง 2 ครั้งภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ก็เหลือเพียงผลตรวจเป็นลบเพียงแค่1ครั้งภายใน 48 ชั่วโมงค่ะ อย่างฝั่งของในแง่ของการควบคุมของภายในประเทศนะคะสำหรับ ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงเนี่ยก็เดิมเนี่ยก็อาจจะให้กักตัวในพื้นที่ที่กำหนดนะคะ 7 วัน แต่ว่าเปลี่ยนเป็น ให้เหลือเพียง Home Isolation 7 วันนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากเมืองที่มีความเสี่ยงปานกลางนะคะ จากเดิมเนี่ยก็กักตัวที่บ้าน 7 วันนะคะ ก็เหลือเพียงแค่เปลี่ยนเป็นแยกประเภทนะคะ จากเสี่ยงสูงแล้วก็เสี่ยงต่ำค่ะ สำหรับอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็เดิมเนี่ยก็จะต้องกักตัว แล้วก็ Home Isolation ถึง 7 วันนะคะ ก็เหลือเป็นการสังเกตอาการที่บ้านเพียง 5 วันค่ะ แล้วก็อย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ ผู้ใกล้ชิดกับผู้สัมผัสการเสี่ยงสูงนะคะ จากเดิมเนี่ยต้องมีการ กักตัวที่บ้านถึง 7 วันนะคะ หากผลตรวจ PCR ของผู้สัมผัสเนี่ยมีความเสี่ยงสูงก็จริงเนี่ย แต่ว่า มาตรการใหม่นะคะ ก็ยังอาจจะยังไม่ได้ระบุออกมาค่ะ ไปดูถึงแผนนะคะที่ทางการจีนเนี่ยได้มีการประกาศออกมานะคะ ในเรื่องของด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็จะเห็นว่าในช่วง หลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็จีนเนี่ยก็มีการเผชิญกับวิกฤตอสังหาค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ทางการจีนเนี่ยก็ไม่รอช้าค่ะ ก็ได้มีการประกาศแผน 16 มาตรการออกมานะคะ ก็เราก็มีการสรุปมาให้ฟังนะคะ ก็หลักๆเนี่ย เริ่มต้นที่คนที่ต้องการซื้อบ้านนะคะ ก็มีการปรับหลักเกณฑ์ในการซื้อบ้านสำหรับบุคคลทั่วไปค่ะ โดยมีการสนับสนุนให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยมีการกำหนดเกณฑ์การชำระเงินดาวน์ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยการจำนองเฉพาะเมือง แล้วก็มีการปรับหลักเกณฑ์การจัดซื้อบ้านหลังแรกของผู้อยู่อาศัยในเมืองใหม่ให้มีความเหมาะสมมากขึ้น แล้วก็มีการส่งเสริมให้ธนาคารพาณิชย์นะคะเจรจากับผู้ซื้อบ้าน เพื่อขยายเวลาในการชำระหนี้ แล้วก็มีการดูแล credit score ของผู้กู้ซื้อบ้าน เพื่อไม่ให้ยากต่อการซื้อบ้านในอนาคตค่ะ สำหรับบริษัทที่เป็นก่อสร้างนะคะ ก็สนับสนุนให้บริษัทก่อสร้างเนี่ยมีการโดยการรับประกันเรื่องการระดมทุนที่มีความต่อเนื่อง และมีเสถียรภาพของบริษัทก่อสร้างนะคะ แล้วก็มีการให้เงินสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อให้มีความมั่นใจว่าโครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยจะสร้างเสร็จอย่างสมบูรณ์ค่ะ สำหรับธุรกิจให้เช่านะคะ ก็ สนับสนุนให้ธนาคารเนี่ยมีการ support ธุรกิจปล่อยเช่าอสังหามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มทางเลือกในการระดมทุนที่หลากหลายสำหรับธุรกิจการให้เช่าอสังหา เช่น การออกบอนด์นะคะ เพื่อสนับสนุน REIT ค่ะ สำหรับ Property Developer นะคะ ก็มีการให้สินเชื่อเพื่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แก่ Developer นะคะ แล้วก็การขยายเวลาในการกู้ยืมให้กับ Developer แล้วก็มีการสนับสนุนการออกหุ้นกู้ของ Developer ที่มีคุณภาพค่ะ สำหรับในแง่ของสถาบันการเงินนะคะ ก็มีการผ่อนปรนข้อจำกัดสำคัญต่อการปล่อยสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ของแบงก์พาณิชย์นะคะ แล้วก็มีการปรับหลักเกณฑ์การเงินทุนที่เกี่ยวข้องกับการเข้าซื้อโครงการอสังหาริมทรัพย์ให้เหมาะสมเป็นการชั่วคราว รวมถึงมีการสนับสนุนให้ บริษัทบริหารสินทรัพย์จัดการกับโครงการอสังหาเนี่ยที่ล้มละลายในการปรับโครงสร้างค่ะ และจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เราก็มองว่าการเทขายหุ้นจีนเนี่ยน่าจะเริ่มเบาบางลงค่ะ แล้วก็มองว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยน่าจะเริ่ม bottom out หรือว่าทำจุดต่ำสุดไม่เกิน first half ของปีหน้าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีความเสี่ยงบางประการที่นักลงทุนเนี่ยควรจะต้องจับตามองต่อไปค่ะ อย่างข้อแรกเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของการเมืองจีนนะคะ ที่จีนเนี่ยยังคงเน้นย้ำการใช้นโยบาย Common Prosperity ต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นเหตุให้อาจจะมีการแทรกแซงธุรกิจต่างๆได้ค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของความเสี่ยงระหว่างความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการประกาศจำกัดการส่งออกชิปควอนตัมและก็ AI ให้กับจีนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จีนเนี่ยยังคงมีปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโตของตลาดหุ้นอีกมากนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของจีนเนี่ยยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปนะคะ เพื่อหนุน growth ของเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ ข้อ2เนี่ย valuation ของหุ้นจีนนะคะ ก็อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และก็เป็นระดับที่น่าสนใจในการเข้าลงทุนมากๆค่ะ และต่อมานะคะ ปัจจุบันเนี่ยจีนก็ได้มีการ develop แล้วก็มีการใช้วัคซีน mRNA ขึ้นภายในประเทศนะคะ แล้วก็ข้อต่อมาค่ะ ก็เราก็คิดว่าภาคอสังหาของจีนเนี่ยน่าจะกลับมามีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ หลังจากที่จีนเนี่ยก็ได้มีการประกาศผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพื่อช่วยพยุงภาคอสังหาค่ะ และด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้เองนะคะ เรามองว่าการปรับตัวลงของตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสให้นักลงทุนนะคะ ก็ทยอยเข้าสะสมหรือว่า buy on dip ค่ะ แล้วก็นักลงทุนบางท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่มีกองทุนพอพวกอย่างไม่ใช่ว่า IMF นะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่มีการ ลดหย่อนภาษีนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อกองทุน ASP Evo China ของเราได้นะคะ ทีนี้มาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์ก่อนกันค่ะว่ามีอะไรประกาศออกมาบ้างนะคะ สำหรับฝั่งอเมริกานะคะก็ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า USP เดือนตุลาคมนะคะก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดค่ะ แล้วก็ยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมนะคะก็ออกมาสูงกว่าคาดค่ะ แล้วก็ตัวใบอนุญาตก่อสร้างบ้านหรือว่า Building Permit ของเดือนตุลาคมนะคะก็ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดนะคะแต่ว่าต่ำกว่าเดือนก่อนหน้าค่ะ สำหรับตัว Initial Jobless Claim นะคะก็อยู่ที่ระดับ 222,000 รายนะคะก็น้อยกว่าที่ตลาดคาดว่าจะอยู่ที่ 225,000 รายค่ะ สำหรับยอดขายบ้านมือสองนะคะก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4.43 ล้านค่ะมากกว่าที่คาดนะคะว่าจะอยู่ที่ 4.39 ล้านค่ะ สำหรับฝั่งยุโรปนะคะก็เงินเฟ้อฝั่งยุโรปเดือนตุลาคมเนี่ยก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยค่ะโดยอยู่ที่ 4.6% นะคะอาจจะเป็นการกดดันให้ ECB ต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปค่ะ สำหรับฝั่งอังกฤษนะคะเงินเฟ้ออังกฤษในเดือนตุลาคมเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นเป็น 11.1% year on year ค่ะเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ 41 ปีนะคะแล้วก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ค่ะโดยสาเหตุหลักนะคะยังคงมาจากระดับราคาอาหารและก็พลังงานที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ฝั่งจีนนะคะก็ Industrial Production นะคะก็อยู่ที่ 5% ค่ะก็ต่ำกว่าที่คาดนะคะก็คือ 5.2% ค่ะ สำหรับฝั่งญี่ปุ่นนะคะก็ GDP ไตรมาสที่ 3 ของญี่ปุ่นเนี่ยก็หดตัวกว่าที่คาดไว้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยยังคงต้องใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปค่ะ แล้วก็เงินเฟ้อเดือนตุลาคมนะคะก็ออกมาที่ 3.6% นะคะก็สูงกว่าที่คาดว่าจะอยู่ที่ 3.5% ค่ะ สำหรับตัวอีเวนต์สำคัญที่ควรจะต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะก็วันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยก็ติดตามประกาศ GDP ไตรมาสที่ 3 ของไทยนะคะก็ตลาดเนี่ยก็มีการคาดว่าจะมีการขยายตัว 3.1% year on year นะคะจาก Q2 ที่ขยายตัวอยู่ที่ 2.5% year on year ค่ะ แล้วก็ในช่วงกลางสัปดาห์นะคะก็ติดตาม FOMC Minute นะคะที่ได้มีการประชุมขึ้นในวันที่ 1-2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญนะคะก็มีการประชุมนักวิเคราะห์แล้วก็มีการให้มุมมองถึงผลประกอบการของผลการดำเนินงานช่วงที่เหลือของปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะหรือว่า Guidance เนี่ยหลังจากที่มีการรายงานงบของไตรมาส 3 ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นที่ควรจะต้องติดตามนะคะก็ฝั่งสหรัฐนะคะก็ติดตามตัวเลข Building Permit Core Duration Good Order นะคะหรือว่า Initial Job Claim แล้วก็ New Home Sales ค่ะพฤหัสนะคะเป็นวันค่ะ สำหรับยูโรโซนนะคะก็ติดตามดัชนี PMI ภาคการผลิตของเยอรมันนะคะแล้วก็รวมถึงติดตามดัชนี PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการของฝั่งอังกฤษนะคะแล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็รอดูประกาศ GDP ไตรมาส 3 ของเยอรมันค่ะ สำหรับ Japan นะคะญี่ปุ่นเนี่ยก็มีวันหยุดในช่วงวันพุธหน้าค่ะ และสำหรับกองทุนที่เราอยากแนะนำนักลงทุนให้มีการสะสมนะคะก็เป็นกองทุน ASP Power ASP Evo China แล้วก็ ASP SME ค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02 672 1111